สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพัฒาสมยศ และนางสาวกิยรัตน์วงเขียวแดง วันนี้จะมาสาธิตการทำ วันนี้จะมาสาธิตการทำ Mysql Workbench นะคะ เริ่มแรกนะคะ New Table ขึ้นมา ใส่ชื่อ name และ field ต่างๆของเรานะคะ ตารางต่างๆก็มี Customer Customer ประกอบด้วย คีย์หลักคือ Cust ไอ ดี Cust Name ตารางต่อไปก็ตาราง Order จะใช้คีย์หลักร่วมกัน Order ไอ ดี Cust ไอ ดี Order Date ค่ะ ตารางต่อไป Order Detail ใช้คีย์หลักร่วมกัน Order ไอ ดี Pro ไอ ดี นะคะ ตาราง Product ประกอบด้วยคีย์หลัก Pro ไอ ดี เป็นคีย์หลักนะคะ Pro Name Price นะคะ และความสัมพันธ์นะคะ Customer กับ Order มีความสัมพันธ์หนึ่งต่อกลุ่ม Order และ Order Detail มีความสัมพันธ์กันหนึ่งต่อกลุ่ม Order Detail มีความสัมพันธ์กับ Product หนึ่งต่อกลุ่มนะคะ ดิฉันก็ขอจบการนำดิฉันก็ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ